จ้าเทศกาลวันนี้ที่สิงคโปร์จ้า ที่เมอไลอ้อน วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้า ทุกคนมีความสุขสนุกรื่นเริงกันจ้าโอ้ดูเขาจุดพลุสวยงามมากเลย โอ้โห สวยมากเลยจ้า โอ้ เนี่ย คนไหนที่ไม่ได้ดูก็ดูตรงนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ ดูตรงนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ เนี่ยดูผู้คนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย เขามาเที่ยวกันจ้า เที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันจ้า ที่บริเวณใกล้ๆตรงนี้แหละ วิวตอนกลางคืนก็สวยงามอยู่นะ เขาจุดพลุกันสวยๆจ้า เดินลอดสะพานนั้นจะได้เปล่าวะ
ลองไปละ
โอ้โห สวยมากเลยจ้า โอ้โห คนก็เยอะ ไปไหนก็ลำบากเขาปิดถนน เขาปิดถนนหนทาง เราจะข้ามไปก็ข้ามไม่ได้ โอ้
เขามาจองตั้งแต่หัวค่ำนะเขาจะได้นั่งเข้าใกล้นะ พูดถึงนะ
เออ ใช่แล้ว เรามา เขามาก่อนแล้วไงมาตั้งแต่ เรามาช้านิดเดียวเองที่เขาปิดถนนไง
เออใช่
ใช่ไหมตรงนี้เขาก็ปิดไม่ให้ลอด
ไม่รอดแล้วใช่ไหม
เออ
หมดสิทธิ์เราข้ามไปฝั่งนู้นไหมล่ะ ตรง ข้ามแม่น้ำแล้วก็เดินทะลุไป
เขาก็ไม่ให้ไปอยู่ดีแหละไปไปไปลองไปไป อ่ะไป ไปทางไหนเดิน
ไปทางนี้ไง
เดินเดิน นี่โอ้โห อ่ะเราส่งมาทางนี้มั่งอ่ะ เนี่ยดูผู้คนเต็มไปหมดเลยเนี่ย ที่นี่สิงคโปร์นะจ๊ะโอ้โหดูไม่ธรรมดานะดูคนเนี่ย อะไรเยอะแยะมากมายดูแสงสี สดสวย
ขึ้นสะพานนู้นไหมกับเขาไหม นู่นน่ะเขาขึ้นสะพาน
อืม ตาม ตาม อย่างน้อยอยู่บนสะพานเบียดกับเขาใช่ไหม <laughs> คนเข้ามาดูแล้วเริ่มแล้วเริ่ม โอ้ ตามมาตามมา ตามมาตามมา อืม อืม อ้าวลูกผู้คนเยอะแยะมากมายเลยจ้า เออ
ข้ามฝั่งนู้น ที่มันจะเดินข้ามไปสะพาน ฝั่งมารีนาเบย์น่ะตัว
หืม
เราต้องเดินข้ามไปทางนู้นน่ะโรงแรมอะไร
อืม เขาจะให้ข้ามไหมเนาะ
นี่มันมีทางข้ามอยู่
มีมันไกลอยู่นะ ไป นั่นน่ะ นี่ก็ดูทางของเอ็มเขาประกาศทางที่เขาตอนนี้เขาบล็อกตรงไหนตรงไหนนะ
ก็เหรอ
เออ อืม กู <laughs> แม่งกูแบตจะหมดก่อน
จะมาเขาดาวที่เมอร์ไลออนแต่ว่าเข้าเมอร์ไลออน
เออ โอเคโอเคไม่มีใครดูก็ไม่ต้องดูแล้วแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอจบไลฟ์ก่อนนะจ๊ะ โอเค